แต่ถ้ายึดตามระเบียบและตามรัฐธรรมนูญเนี่ยที่บอกว่าไม่ให้เป็นให้เป็นการกระทำโดยลับเนี่ยครับมันถือว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมครับแบบนี้ครับ
คืออย่างนี้ครับ คำว่าโดยลับเนี่ยหมายความว่าตัวเราเองเข้าไปใช้สิทธิ์ต้องไม่มีใครรู้กระบวนการลงคะแนนของเราว่าเราใช้สิทธิ์ลงคะแนนให้กับผู้ใด อันนี้คือโดยตรงและลับแล้วครับ
ครับน้องท่านเดี๋ยวมีพี่เต้จากไทยรัฐทีวีครับเดี๋ยวเชิญครับ
ขออนุญาตถามท่านวราพงศ์นะฮะสุวจรไทยรัฐนะเอาแค่ yes หรือ no แค่นี้พอ ถ้าด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่สามารถไปเอาต้นขั้วออกมาได้ขั้วหนึ่ง แล้วสามารถที่จะไปหาบัตรลงคะแนนเนี่ยแล้ว QR code หรือว่าไอ้ตัวเนี่ยไอ้ขอโทษไอ้แบบบาร์โค้ดเนี่ยมัน matching กัน แปลว่าเราสามารถบอกได้ว่าคนคนนั้น เลือกใครใช่หรือไม่ใช่ครับ เอาว่าถ้าออกมันสามารถออกมาจากที่เก็บมาแล้วเนี่ยได้หรือไม่ได้แค่นี้พอ
พูดแบบนี้ดีกว่า
ขอแค่นี้ครับท่าน
นะครับ
ตอนนี้คนดูไลฟ์อยู่ก็สับสนขอแค่ yes หรือ no
คือถ้าพูดแบบนั้น
เดี๋ยวอย่างนี้ครับพี่เต้
คือ yes ใช่ไหมท่านไม่อยากรู้จริงอยากรู้จริง
ทางพี่เต้คะขออนุญาตให้ทางบนเวทีแถลงนิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้องให้มีการสื่อสารกันนะคะจะไม่มีการบังคับแบบนั้นเดี๋ยวเราให้ทางบนเวทีตอบก่อนนะคะพี่เต้คะขอบคุณค่ะ
ผมเล่านิดนึงนะครับในกระบวนการเก็บรักษาเรื่องของหีบบัตรต้นขั้วบัตรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นการเก็บรวมกันทั้งเขตเลือกตั้ง นะครับเขตหนึ่งก็ประมาณ250หน่วยหรือว่าบางทีเก็บ ในภาพรวมของทั้งจังหวัด ซึ่งอาจจะมีถ้าเป็นพันหน่วย นะครับอย่างที่ยกตัวอย่างนะครับผมว่า เป็นไปได้ยากมากในการที่จะ ไปสืบค้นไปค้นหา นะครับเพราะว่าด้วยปริมาณอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ
เป็นไปได้ยากนี่เท่ากับเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เป็น
มันอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าคนจะทำเนี่ย ก็คือมีเจตนาทุจริตแล้วนะครับเข้าไปเปิดหีบบัตรเลือกตั้งนะครับก็มีความผิด ตามกฎหมายแล้วครับ
ซึ่งถ้าทำก็จะเจอ แมทชิ่งกันได้
ไม่ใช่ค่ะจะสรุปแบบนั้นค่ะพี่เต้
ผมอยากรู้จริง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุณไม่ให้เขาถามคำถามแบบนั้น แล้วเขาทำการสรุปแล้วคุณบอกว่าสรุปแบบนั้นไม่ได้คุณก็ให้อีกคนตอบมันตอบดีวะ คุณไม่ให้อีกคนตอบแบบนั้น
แล้วคุณแปลว่าได้
แล้วคุณแม่งมาบอกคนถาม คุณแม่งมาบอกคนถามว่าอย่าไปสรุปแบบนั้นแต่ไอ้ที่ถามคนตอบคุณบอกคนตอบจะไม่ต้องตอบแบบนั้น สรุปเลยนะ คุณไม่ให้พี่เต้สรุปใช่ไหมผมไม่ใช่พี่เต้ ทำได้
ทำได้ แบบนั้นก็คือแปลว่าทำได้